สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องแม่ฉลองกับนางฟ้าออกมาเบิ่งไห้เบิ่งหน้าแล้วพี่น้อง กำลังสิแก่แล้วพี่น้องใกล้สิได้เกี่ยวแล้วล่ะ ออกเหลืองแล้ว มาพ่อปลาควันพร้อมพี่น้องเนี่ยตัวเก๊กเก๊กอยู่เนี่ย เรียกปลาควันพร้อมนี่ในแนวนี้ โอ้นะลุกดิกลุกดิกอยู่ น้ำเหลือเอาเจาะอยู่นี่ โอ้นั่นนั่นนั่นปลาดุกสุดต้น เดี๋ยวนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้มันใส่ปลาก่อน ปลาควันพี่น้อง ปลาดุก <laughs> อ้าวเลยหนึ่งไล่แล้วนั่น ปลาควันปลาควัน นี่ป้อม ทิ้งน้อย โอ้ พอสุด โอ้ยอีกไหม เมียเห่าอย่าง
ว่าสิมาเบิ่งข้าวพอเกี่ยวว่าซั่นมาพ้อฮอดปลาขอนไร่นา <laughs> ฮอดปลาขอนไร่นาก็สิเอาซะก่อนพี่น้องโอ๊ยฮอดปลาดุกบ่
ปลาเค็งไงว่าปุ่นอ่ะอืม
ปลาเข็งใหญ่ตัวนี้เนาะ
จะแมวไงได้ปลาเค็งน่ะ
โอ้ยน้ำฮ่องน้ำห้วยก็แห้งแล้วพี่น้องเอ้ยข้าวใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว พากันออกมาเบิ่งว่าข้าวสิพอเกี่ยวบ่ว่าซั่นมาเห็นปลาขอนนี่นี่เอาปลาซะก่อนบัดนี้ น้ำแห้งไวคักเนาะ
แห้งก๋วยเตี๋ยวมันล่มเลย
ฮอดยามคนสิเกี่ยวข้าวคือรู้จักแท้เนาะธรรมชาตินี่เนาะ
มันล่ม
ธรรมชาตินี่มัน นั่นของมันเองเนาะ
จัดการระบบ
จัดการ
จัดการของมันเองตัว
เออเก่งเนาะสมชื่อว่าธรรมชาติอีหลี ธรรมชาติสร้างสรรค์ โอ้ปลายังหลายตัวนี้เนาะโอ้
ปลาดุก ปลาดุกพี่น้อง
บ่ได้ยามต้อนบ่ได้ยามโต่งดอกพี่น้องวันนี้ได้ปลาขอนนาบัดนี้ <laughs> ฮอดฤดูสิเกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้ สิมาย่างเลาะเบิ่งเห็นปลานี่พอดีได้เอาพอดีตัวนี้ ใครต่อเอาถังมานำอยู่ ปลาหยังนั่น
ปลาเค็ง ขึ้นมาเป็นปลาเค็งละ
หาอยู่หากินตามวิถีอีสานเนาะ <laughs> บ่ได้ตั้งใจก็มาเห็นปลาขอนนาเนาะมื้อนี้เนาะ
ก็อยู่กับครูมันนำอยู่
<laughs> แม่นแม่นเราบ่เอามันก็จักหน่อยน้ำแห้งนี่ปลามันก็ตายคานี่เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยนกมากินหมดแล้ว
แม่นเราบ่เอาเดี๋ยวก็น้ำขอนเดี๋ยวก็มันก็ตาย ไปซื่อๆนี่ล่ะเนาะแม่นบ่ การหาอยู่หากิน บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาหาปลาเดะมื้อนี้มาเฮ็ดเบิ่งข้าว
เบิ่งเขาเลี้ยงไปท่าน
ข้าวสิพอเกี่ยวไปมันเหลืองเบิดแล้วล่ะแต่ว่ามันสิมื้อใดเนาะ มีตัวหนึ่งแล้วหม้องหม้องนี้นี่อยู่หม้องแม่นบ่
เนี่ยปลาเค็งน้อย
ปลาเข็งบ่
ปลาดุกพี่น้องปลาดุกกำลังงามไหม
โอ้ปลาดุกปลาดุกกำลังอันนั้นเนาะ
สามตัวเหรอ
ตอนเราไปยามโต่งบ่ใหญ่ปานนี้เนาะ
ว้า
ถ้าแต่ โอ้พี่ พี่ตะละโลด
ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ปลาดุก
ปลาดุกอีกแล้ว
อืม
เออโอ้ อยู่นี่อย่างเที่ย ปลาดุกอีกตัว
โอ้ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวอยู่ในนั้นกันโอ้ น้ำ
ดุกกำลังงาม
เก็บบ่ออกมาตัวสันมือนี่เนาะ
อืม
มันปล่อยมันแห้งตายถิ่มซื่อๆตัวนี้ นี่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 นึงอยู่ห้อยมันนี่ตัวนึงนี่นี่ตัวนึงนี่ นั่นนะ
เดี๋ยวนะ นี่บ่
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ตัวเข็ง
อืม <laughs> น้ำล้างมันเนาะ
โอ้
<laughs> โอ้น้ำสีแห้งอีหลีเนาะแห้งคัก
ปลาดุก
อืม โอ้ส่วงเขามาใส่ตรงมันบ่ใหญ่ปานนี้
มันลงบ่ทันเลยสุก
อืม
ปลาเข็งไง
โอเค
เมียใหญ่ก็ใหญ่โอ้เข็งก็ได้ นี่ปลาดุกน้อย
อืม
โอ้ข้อน้อยข้อน้อยตัวนี้
วิธีการหากินของชาวไร่ชาวนาเด้อพี่น้องเด้อเป็นจั่งซี้ ถ้าเราบ่เอาเด้อว่าน้ำมันก็แห้งปลามันก็ตายถิ่มซื่อๆพี่น้องเราก็เพราะฉะนั้นเราก็เอา ไปไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน
ตัวได้น้อยๆก็สิปล่อยเก่าละ
ได้น้อยปล่อยสาเราเนาะ
อืม ปล่อยไปอยู่ห่มซะ
เอาละทำได้ละ เห็นปลาขอนหน้า <laughs> แล้วได้เอา น้อยๆได้พี่น้องน้ำขอนน้อยๆนึงขอนแก่น้อยๆนึงแต่ปลาเพิ่นเหลือหลายอยู่ คันบ่เอามื้ออื่นก็สิตาย แห้งแดดเบิดล่ะ น้ำแห้งเบิดมีน้ำล้างมาเนาะพี่น้องเอ้ยเนี่ย <laughs> ไม่ไว้ตั้งใจเนาะอันนั้นตั้งใจเขาก็เตรียมมาเนาะ
เดี๋ยวน้ำใส่อยู่ อืม
<laughs> ปลาขอนให้หน้า ใกล้สิฤดูเกี่ยวข้าวแล้วนะมันก็
โอเค แม่ไง
โอ้ยบ่มีฮอดน้ำล้างเลยพี่น้องเด้อบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว ล้างอยู่ห้องก๋วยเดี๋ยว
ไปไปซั่น เอาไปล้างอยู่ห้องหามันนี่จักหน่อย
อืม
คันว่าแห้งก็แห้งอีหลีได้พี่น้องน้ำก็ได้ว่าหันยังมายามพากันมายามตรงอยู่ สองอาทิตย์ที่แล้วมาบัดนี้ว่าสิมาเบิ่งน้ำแห้งเบิดจ่อย <laughs> เลยไปเห็นปลาขอดพอดีพอดี เอาล้างมาแล้วบัดนี้ มีน้ำบ่จอยอยู่ห้องหน่อยๆพอได้ล้างพี่น้อง ล้างแล้วปลา นะปลาหน้า ปลาธรรมชาติพี่น้องนี่ ปลาขอดหน้าบางนึงนี่ได้ได้หลายเติบอยู่เนาะน้อยๆนึงน้ำน้อยๆนึง
ปลาเข็งตัวแม่ใหญ่เนาะ
ปลาเค็งเอาปลาเค็งใหญ่เติบเนาะบางคำว่า
ปลาดุก ปลาดุกน้อยก็บ่น้อยได้อยู่ได้กินนี่หรอก
อ่าอ่าไม่ได้กินมาหน้าก็บ่ได้น้ำเปล่าตัวมื้อนี้เนาะเฮาเนาะ
บ่ขาดทุนหรอก
อืม เออหาอยู่หากินตามทุ่งไร่ทุ่งนาสิล่ะพี่น้องว่าตอนนี้อะไรได้โอกาสก็หาไปพร้อมมาไร่มานา โอ้ยคือลมดีโพดมื้อนี้เนาะ
ร่มเย็นไร
เย็นคัก เย็นโอ้ยอากาศ สดชื่นให้ลมพุ่นน่ะใบไผ่ใบอันนี้ใบข้าว เย็นเย็นเย็นธรรมชาติอีหลี
สำหรับมื้อนี้ก็ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบก็กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่ฉลองให้ด้วยครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ